สวัสดีครับ วันนี้มี Honda Steed หกร้อย นะครับ ทะเบียนแท้ จัดทรงใหม่นะครับ ผลงานของทางร้านนะครับ เอามาขาย มาดูรอบคันก่อนนะครับ โอเค นี้เรามาดูทีละจุดนะครับ อันนี้ทะเบียนแท้นะครับ โอนขนส่งมาแล้ว เพิ่งไปต่อภาษีพรบมา ต่อที่ขนส่งหมอชิด อันนี้เป็นของที่ทางร้านผมทำเพื่อขายโดยตรงนะครับ ลองมาดูว่ามีอะไรบ้าง ช่วงบนนะครับ อันนี้จะเป็นปลอกแฮนด์แต่งนะครับ ปลอกแฮนด์แต่งมีพนักมีที่พิงมือพิงมือนะครับ กันเมื่อย ใส่ใส่แฮนด์เดิม เพราะรู้สึกว่าแฮนด์เดิมมันขับสบายดี ปั๊มเบรกของเดิมนะครับ ของแท้ ไม่เดิมครับ มีตัววัดไฟตรงนี้นะครับ วัดไฟแบตเตอรี่ ขี่ไปไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่รู้นะครับว่าแบตเตอรี่อ่อนเมื่อไหร่ อันนี้จะบอก บอกให้รู้เลย ไฟหน้าใส่ของใหม่ครับ เป็นไฟหน้าแต่งไม่ใช่ไฟหน้าเดิม ไฟเลี้ยวก็ใส่ของเป็น แอล อี ดี นะครับ ทรงหัวกระสุน ดูหมายเลขคอนะครับ พี ซี ยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขคอแท้นะครับ ไม่ได้ตอกนะครับ เห็นชัดเจน เข้าตรวจขนส่งสบายครับอย่างนี้ ทำแกนโช้คสภาพดีนะครับ ซีลโช้คนี่ผมให้ช่างเขาเปลี่ยนแล้ว เพราะว่าซีลโช้ครั่วอยู่ ตอนนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ยางกันฝุ่นเดิม ไม่ได้เปลี่ยน ปัดเงากระบอกโช้คแล้ว ล้อหน้าสภาพดีนะครับ ล้อหน้านี่ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนดุมไม่ได้ปัดเงานะครับ ดุมสภาพอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สภาพพอใช้ได้แต่ว่าซี่ลวดกับขอบล้อจะสวย แล้วก็เปลี่ยนยางหน้าไอ้เปลี่ยนยาง ยางหน้านี่เปลี่ยนนอกในนะครับ ยางหลังก็เหมือนกัน ยางใหม่นะครับ ยางใหม่เลย นี่เป็นกาดหม้อน้ำนะครับ ใส่ของแต่ง เป็นงานสแตนเลสลายหัวกะโหลกนะครับ หัวกะโหลกลายไฟ น็อตก็ใส่น็อตสแตนเลสให้เลยนะครับ ไม่หวงนะครับ ไม่ประหยัดงบนะครับ พยายามใส่ของดีให้ ถังน้ำมันใช้ใบเดิม ใช้ใบเดิมนะครับ เพราะว่าอยากให้ขี่ทางไกลได้สบายหน่อยครับ ฝาถังเปลี่ยนใหม่ สภาพสวยเลย ถังทำสีใหม่นะครับ กรองอากาศใช้ของฮาร์เลย์ แปลงแป้นยึดเอานะครับ แล้วก็จูนอากาศจูนน้ำมันใหม่ ถ้าใส่เลยเนี่ย โดยไม่จูนมันมันมันวิ่งไม่ได้นะครับ มันมันสะอึกนะครับ มันสำลัก บิดไม่ค่อยออกนะครับ เครื่องใสๆเลยครับ สภาพไม่มีน้ำมันเยิ้มไม่มีซึมนะครับ น็อตน็อตเครื่องก็ชุบมาแล้วนะครับ นี่ คันนี้เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่แล้วทั้งหมดเจ็ดแผ่น เพราะว่าตอนซื้อมาเนี่ยมันมันคลัตช์มันลื่น บิดไม่ไปตามมือนะครับ ท่อแต่งสแตนเลส เวลาโดนเวลามันร้อนมันจะออกเหลืองๆทองๆแดงๆหน่อยนะครับ สามารถปัดเงาได้ตลอด นี่เป็นพักเท้านะครับ พักเท้าฮาร์เลย์ แปลงเอาพักเท้าฮาร์เลย์มาแปลงใส่นะครับ เห็นไหมครับ สวยด้วยแล้วก็แปลกตาด้วย ถ้าซื้อพักเท้าตรงรุ่นทั่วไปมันก็ ผมว่ามันน่าเบื่อแล้วแหละ ต้องเปลี่ยนแปลงบ้าง นี่ก็เบาะสปริงนะครับ วันนี้ถ่ายตอนฝนตกเลยรถจะเลอะหน่อย เบาะสปริงทำฐานรองปิดใต้เบาะนะครับ อันนี้ก็ฝาครอบข้างไม่มีอะไร ไฟหลังก็ไฟ แอล อี ดี นะครับ โอ้ยฝนตกอีกแล้ว ยางหลังก็ยางใหม่นะครับนอกในเลย ขายึดก็ใส่น็อตสแตนเลสให้อย่างดีนะครับเห็นไหมครับ เอาของดีแข็งแรงให้ ไฟท้ายก็ใส่เป็นตัว ข้างๆแทนนะครับ โซ่ใหม่โซ่เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ โอ้ยฝนตก กุญแจเป็นกุญแจแท้ของสตรีทนะครับ บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็น นะครับ เดี๋ยวผมมาใหม่ครับไปใส่หมวกกันฝนก่อน โอเคครับไปเอาร่มมากางถ่ายก่อน มาดูฝั่งซ้ายบ้างนะครับเมื่อกี้ให้ดูกุญแจไปแล้วนะครับกุญแจแท้ของสตรีทจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นของแต่งนะครับเป็นเอ่อเป็นลักษณะเหมือนครอบแต่ครับ ทำใส่อันนี้ทำรีบไปหน่อย ก็ใช้ได้อยู่ ทำเองนะครับ ทำเองให้ช่างเชื่อม ดูสภาพเครื่องนะครับ อันนี้ล้างแล้ว เครื่องล้างใหม่แล้ว พักเท้านะครับเห็นไหมครับ พักเท้ามันสามารถพับได้ด้วยนะครับผมลืมบอก นี่ครับ แล้วก็สามารถตั้งระดับได้ เออ ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรครับสายคลัตช์ สายคันเร่งเปลี่ยนของใหม่ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ ผมเอาผ้ากันฝนไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวฝนมันเข้าในเดี๋ยวฝนเข้าในกองอากาศจะแย่เอา เห็นไหมครับ เสียงเครื่องเงียบนะครับ ลองดูความสว่างของไฟ แอล อี ดี นะครับ อันนี้ตอนกลางวันนะ เออขนาดตอนกลางวันนะครับ ถ้าตอนกลางคืนนี่สบายเลย ระบบไฟทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ นะครับ แต่ก็เสียงดัง อ่าโอเคครับ ก็ใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวต้องเอาผ้ามาคลุมรถก่อน คันนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทครับ ย้ำนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทถ้วนนะครับ ทะเบียนแท้ไม่รวมโอนนะครับ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ กดติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับสำคัญมาก มีรถเข้ามาเมื่อไหร่ผมก็ถ่ายคลิปให้ลงลงขายตลอดนะครับ ทั้งรถของร้านเองแล้วก็รถที่ลูกค้ามาฝากขายนะครับ บางคันก็ถูกแบบเว่อร์ๆเลยครับ เพราะว่าลูกค้าเขาฝากขายผมไม่ไม่ได้คิดอะไรมาก ขอบคุณครับ